ผมนายอัครพงษ์วงศ์ธนสิทธิโชคครับ ก็ทำฟาร์มกุ้งเลี้ยงเลี้ยงกุ้งครับ เลี้ยงบ่อดิน ทำฟาร์มเพาะพันธุ์ครับ
ชื่อป๊อปค่ะ สุวิชาบุญรอด เป็นเจ้าของร้านวัตถุดิบการเกษตรค่ะ ค้าขายขายอาหารกุ้ง
ชื่อปิ่นแก้วหนูเทศนะคะ ปัจจุบันประกอบอาชีพเป็นพนักงานบริษัทค่ะ
อ่าชื่อแหววค่ะ ชื่อจริงธัญกรหุ่นสดีค่ะ อยู่ตลาดบนซอยสี่ ชื่อร้านคุณกันมีไส้กรอก มีลูกชิ้น มีของแปรรูปทุกอย่าง
ชื่ออุ๋ยนะคะ ตอนนี้ประกอบอาชีพธุรกิจส่วนตัวค่ะ นี่ทำเกี่ยวกับน้ำหอมค่ะ ใช้ได้ทั้งเด็กผู้ใหญ่นะคะ ได้ทุกเพศทุกวัยเลยค่ะ คนละหนึ่งร้อยบาท น้ำหอม ที เค ค่ะ
อ่าก็มี สามมี สามคันสี่คันทั้งทั้งรุ่นเก่าจากไอ้ดากอนไอ ครับมีสี่คันหนึ่งก็ประหยัดน้ำมัน ครับแล้วก็การใช้งานที่ดีครับสมบูรณ์แบบดีทุกอย่างครับ
ตอนนี้นะคะมีรถคุณพ่อหนึ่งคัน แล้วก็ใช้ส่งของสามคัน แล้วก็เป็นรถส่วนตัว เป็นสี่ประตู V-Cross หนึ่งคันค่ะ ห้าคัน อีซูซุเนี่ย ถ้าบ้านป๊อปอะใช้มาตั้งแต่รุ่นคุณพ่อคุณแม่ละ แล้วพอเรามาเปิดร้านอะเราก็ใช้อีซูซุมาตลอด ก็คือใช้รถยี่ห้อนี้ในการบรรทุกของเพื่อไปใช้ส่งของ ก็คือไม่เคยเปลี่ยนยี่ห้อเลยใช้ยี่ห้อนี้มาตลอด มันใช้ง่ายแล้วมันก็ประหยัดน้ำมัน
หนึ่งคันค่ะ คือด้วยชื่อเสียงของเขาค่ะ ก็เลยไว้ใจความอึดความแรงความประหยัดน้ำมันค่ะ
อ่าคุณภาพดี ฟาร์มเร็วดี แรงดี ไม่ได้อวยค่ะ เพราะเพราะเหยียบไวมากชอบไม่ค่อยร่อน ที่บ้านก็มีอีซูซูสองคันแล้วค่ะสี่ประตูกับสองประตู
อีซูซุเป็นอ่ารถที่อ่าทาง ปู่ย่าตายายนะคะเคยใช้แล้วค่ะ แล้วก็เป็นตั้งแต่เราสมัยเด็กเล็กๆอะค่ะเรา เราเหมือนว่าเราผูกจิตผูกใจกับอีซูซุแล้วก็เป็นมีความเชื่อมั่นมากว่าอีซูซุเนี่ยเป็นสินค้าที่ขายดีในตลาดมาก แล้วก็เป็นสินค้าที่ใช้ได้จริงค่ะ อย่างเช่นประหยัดน้ำมันขับรถเดินทางไกลนะคะ หรือว่าจะเป็นระบบ safety หรือทุกอย่างเลยค่ะอีซูซุนี่ยอมรับว่า มั่นใจที่หนึ่งค่ะ ตอนนี้มีคันเดียวค่ะหนึ่งคัน แล้วก็จะมีโครงการนะคะที่จะ ซื้อคันที่ สอง ที่ สาม เพราะว่าธุรกิจของเราเริ่มเติบโตขึ้นค่ะ แล้วเราก็จะเอาอีซูซุเป็นอาจจะเป็นแคปหรือว่าจะเป็นแบบส่งของอะค่ะ ก็คือจะเพิ่มมาอาจจะเป็น สอง คันค่ะ เพราะว่าตอนนี้เราต้องการรถส่งของเพิ่มค่ะ
ก็ก็ศูนย์ก็ดูแลดี บริการดีไว ISUZU ดีมากครับ มีทั้งมีทั้งไปกินเลี้ยง มีทั้งไปเที่ยวออกทริปครับ อย่างล่าสุดนี้ก็ไปนครนายกครับ จนจนค่ายอื่นเขาคนที่ใช้ค่ายอื่นเขาอิจฉาแล้วว่าทำไมเขาใช้ค่ายอื่นทำไมไม่ไม่เคยได้ไปเที่ยวไม่เคยได้โทรมาชวนเออบอกก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตั้งเซียฮวดเขาก็โทรติดต่อมาเรื่อย
อยู่ใกล้บ้าน แล้วก็ service ง่ายมีอืมเราสามารถเอารถเข้าเช็คระยะที่นี่ได้เลย
บริการดีค่ะ พนักงานแนะนำดีมากค่ะ แล้วก็การบริการของเซลล์หนิงอะค่ะ บริการดีค่ะ แนะนำได้ทุกอย่าง support หลังการขายได้ดีมากค่ะ
ไปก็บริการดีซ่อมมีการโทรตามถ่ายน้ำมันเครื่องดี
ถูกใจเพราะว่าที่นี่นะคะเป็นส่วนใหญ่อันดับหนึ่งเลยคือการบริการค่ะ การบริการของที่นี่ดีมากๆค่ะ โดยเฉพาะเซลล์แล้วก็หลายๆคนที่แนะนำมานะคะ แนะนำที่นี่ที่หนึ่งเลยค่ะ
อย่าง ISUZU นี่ก็คือ เยอะมากอะครับ คือคือประโยชน์เยอะประหยัดน้ำมันหนึ่งแล้วก็ การใช้งานการดูแลรักษาง่ายอะไรถูก
อืมป๊อปก็เคยมีประสบการณ์ครั้งหนึ่งช่วงนั้นที่น้ำท่วม แล้วเราก็ใช้รถ V-Cross โฟร์ Wheel ของเรานี่แหละ ไปดึงรถพนักงานที่ว่าติดติดน้ำท่วมอยู่ ก็ ยอมรับว่ามันมันทำงานได้ดี พอเข้าเกียร์ โฟร์ Wheel แล้วมันก็ดึงขึ้นได้เลยอะไรเงี้ยค่ะ ถือว่าเป็นรถที่ตอบโจทย์การทำงานได้ทุกรูปแบบ ถ้าเราต้องลุยต้องอะไรเงี้ยมันมันไปกับเราได้ มันไม่ได้ใช้งานยากด้วย
ส่วนตัวเป็นคนชอบเที่ยวชอบการเดินทางเดินทางไปไหนไกลๆอะค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าใช้ ISUZU แล้วประหยัดน้ำมันมากค่ะ
ตั้งแต่ซื้อมายังไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลย แค่ถ่ายน้ำมันเครื่อง เราก็ไม่เปลืองน้ำมันด้วย เพราะว่าเติมครั้งหนึ่งอะอยู่ได้ อาทิตย์หนึ่งเลยอะ ขนาดขับรถไปไกลๆนะ ไม่ได้ใกล้ๆ วันหนึ่งออกรอบตั้งออกรอบตั้งสามรอบก็ยังอยู่ได้เลย ประหยัดมาก ประหยัดจริงๆ
ที่ใช้ปัจจุบันนี้นะคะ ใช้มาจริงๆใช้มาหนึ่งปีแล้วนะคะ ที่ใช้เองจริงๆแล้วก็ขับเองจริงๆนะคะ หนึ่งเลยค่ะ ประหยัดน้ำมันมากๆ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วนะคะ ทางเราที่ใช้อยู่จะเดินทางต่างจังหวัดบ่อยมากค่ะ คิดว่าเรามั่นใจว่าเราขับ ISUZU แล้วมันเหมือน มีหน้ามีตาเราอะค่ะ เอาตรงๆว่าเรามันโอเคค่ะ ที่หนึ่ง
ก็ส่วนตัวผมก็ใช้ ISUZU มาก็ก็ก็ไม่ไม่ไม่คิดจะใช้ยี่ห้ออื่นนะครับ คือต่อไปถ้ามีก็ต้องเป็น ISUZU แต่ว่า ใครจะว่าอะไรรุ่นใหม่ยังไงยี่ห้ออื่นสวยกว่าแต่ว่าผมว่าอีซูซุก็ตอบโจทย์ได้ดีทุกอย่างนะครับ
ก็แนะนำว่า ISUZU มันมันเป็นรถครองตลาดมากกว่า อะไรใครส่วนมากอะถ้ายิ่งเป็นอาชีพเกษตรกรป๊อปมองว่าคนก็จะนึกถึงรถอีซูซุเป็นเป็นตัวแรก ใช่ก็แนะนำว่าใช้ ISUZU นี่ค่ะดีที่สุดละ
คือแนะนำค่ะ ถ้าคนที่ชอบการเดินทางชอบความประหยัดความแรงความทนของเครื่องนะคะ
ถ้าใครจะซื้อรถต้องนึกถึง ISUZU บริการดี ต้องอีซูซุตั้งซีฮวด
ก็อยากจะฝากนะคะกับว่าลูกค้าทุกท่านหรือว่าผู้ใดสนใจนะคะยอมรับเลยว่าอยากจะแนะนำนะคะให้มาสนใจมามองอีซูซุของเรานะคะว่ามันดียังไงคือเราต้องมาขับเองมาลองก็ได้ค่ะหรือว่ามาสัมผัสเองกับอีซูซุไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนนะคะมั่นใจค่ะว่าบอกเลยว่าถ้าเราลองแล้วเราก็จะต้องเลือกอีซูซุแน่นอนค่ะ